แล้วต่อกับอะไร โอ เอช แสดงว่าพอเจอ โอ เอช อย่างนี้เนี่ย สารประกอบชนิดนี้เรียกว่าอะไรคะ แอลกอฮอล์นะคะ นี่คือสัญลักษณ์ โอ เอช ที่เป็นหมู่ฟังก์ชันของแอลกอฮอล์มีชื่อเรียกว่าไฮดรอกซิล ไฮดรอกซิลนะคะ นี่คือชื่อของหมู่ฟังก์ชันก็คือ โอ เอช สูตรของมันเนี่ยเวลาเขียนก็คืออะไร R ต่ออยู่กับ โอ เอช R อย่างที่บอกก็คือจะเป็นพวกเนี้ย C C จะมีกี่ตัวก็ได้ อาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ค่ะ อ่า แล้วก็มี โอ เอช อยู่ แสดงว่า C ของเราตรงนี้มีกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ส่วนไฮโดรเจนก็ค่อยไปนับให้มันครบสี่แขน ก็จับใส่ให้ครบแต่ละตำแหน่งของคาร์บอนนะคะ โอเค นี่คือตัวที่มาต่อกับ โอ เอช ทีนี้นอกจากหมู่แอลคิลนะคะ ตัวที่สามารถมาต่อกับ โอ เอช ได้เนี่ย เราจะเรียกว่าหมู่แอริล หมู่แอริลคืออะไร ก็คือการที่วงเบนซีน วงเบนซีนนะคะ มีการเสียไฮโดรเจนหนึ่งตัว ตัวของวงเบนซีนเนี่ยนักเรียนลองดูว่ามันมี C กี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีไฮโดรเจนอยู่เท่าไหร่ เราต้องดูแบบโครงสร้างแบบนี้นะ ถึงจะเห็นชัด อ่า ในแต่ละมุมเนี่ยมันมีแขนอยู่แล้วเท่าไหร่คะ หนึ่ง สอง สาม แสดงว่ามันจะต้องต่อกับไฮโดรเจนเท่าไหร่ หนึ่ง ตรงนี้ล่ะคะ หนึ่ง อันนี้อ่ะ หนึ่ง อันนี้ อันนี้คะ หนึ่ง อันนี้ แสดงว่าสูตรของเบนซีนเมื่อกี้เนี่ยคือ ซี หก เอช เท่าไหร่ เอช หก เวลาที่วงเบนซีนเนี่ยถูกต่อด้วยอะไรก็แล้วแต่ อย่างเช่นถูกต่อด้วย โอ เอช สมมติว่าถูกต่อด้วย โอ เอช ตำแหน่งนี้ แสดงว่าตำแหน่งนี้เนี่ยไฮโดรเจนจะหายไปหนึ่งตัว เราจะเรียกวงเบนซีนนี้ว่าหมู่แอริล เพราะฉะนั้นเวลาที่เป็นหมู่แอริลมาต่อด้วย โอ เอช หรือต่อด้วยหมู่ฟังก์ชันตัวอื่นเนี่ย เราจะไม่เรียกว่าเป็นอะโรมาติก แต่เราจะยึดตามหมู่ฟังก์ชันตัวนี้เป็นหลัก แสดงว่าถ้านักเรียนไปเจออย่างเงี้ย ต่อกับ โอ เอช จะเป็นอะโรมาติกหรือเป็นแอลกอฮอล์ ใช่ ให้ยึดเป็นแอลกอฮอล์เป็นหลักก็คือดูตัว โอ เอช เข้าใจนะคะ ยกเว้นว่ามันมีแค่ไหนไปลบหมดแล้ว อ่า ยกเว้นว่ามันต่อแบบนี้สองตัว หรือกี่ตัวก็แล้วแต่ แต่ว่าไม่ได้มีหมู่ฟังก์ชันตัวอื่น ก็ให้เรียกเป็นอะโรมาติกนะคะ โอเคเนาะ ก็คือถ้าเข้าใจตรงนี้ข้ออื่นก็จะได้ง่ายขึ้น แค่ดูตรงที่มันเปลี่ยน